เฮ้ย Welcome ก็เฮียแล้วไอสัตว์กูพนักงาน เฮ้ยทำไรอ่ะ อุ๊ย แอบดูหนังโป๊เหรอไม่บอกกูอะทีหลังก็บอกกูด้วยกูจะได้เข้าไปดูด้วย โอ้ you are superhero อยู่หัวแตกได้บอเอามา เฮ้ยเอ้ยเป็นไง home run home run อีกแล้วอีกแล้วแม่งวิ่งมาว้าวอีกแล้ว วิ่งไปทำไร ไอ้หนูหนูวิ่งไล่จับกูชนะไงกูชนะกูชนะ หัวใจทำเฮียเลย โอ้อุ่นดีจังเนาะ แม่ทางขาอาจจะอุ่นนะอีเวน อุ้ยทุบดิแตกปะแตกปะ หัวมือแตกไหม ทำไรอ่ะ กูยังไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปเลย วิทำเฮียอะไรตรงนี้ไม่ไปวิทที่บ้านแล้ว โอ้ยลุงสี่สิบแล้วลุงคิดถึง เรื่องราวที่ผ่านมาลุงก็มีเออครอบครัวที่ดีลุงมีลูกลุง ลูกลุงไม่สนใจลุงเลยแต่สุดท้ายลุงก็ มีชีวิตต่อไปลุงจะพยายามใช้ชีวิต ดีๆนะ ไอเด็กเฮีย เอาละฮะดูเหมือนว่าที่นี่มันจะเป็นเอ่อแถวสามย่านนะฮะวันนี้ผมจะมาสมัครเป็นเอ่อพนักงาน part time ของ ร้านขายของชำร้านหนึ่ง ไปดูกันดีกว่าว่าร้านที่ผมได้เนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไง โอ้ดีพี่ชายเมาเหรอ ให้ไปส่งบ้านเปล่า แหมเสื้อสวยนะอุ๊ เสื้อเสื้อเสื้อนอกจากเสื้อสวยฟันก็สวยนะเราอะ แม่ <laughs> ฟันขาวเชีย ดีเป็นไรอะ โอ้แม่ โอ้ยเมาก็ไปนอนโว้ยอุ้ย เออผมว่าคนที่นี่แม่งเริ่มแปลกๆละ ดีเจ๊ เจ๊ก็เฮียละ ลุง เอฟโฟเหรอ เฮียนี่มัน เริ่มแปลกๆแล้วโอ้นี่มัน เอกอีเลเว่นหรือเปล่า โอ้ยเอาละอุ้ย เสียงแม่งดังเกินโอเคนะฮะเจ้าของร้านบอกมึงเข้าไปข้างในเดี๋ยวนี้นะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเสื้อมาให้เปลี่ยนด้วยงานวันแรกฉันจะได้ทำอะไรไปเปลี่ยนเสื้อก่อนปะ อุ้ยแล้วทำไมต้องมีโปสเตอร์นกเพนกวินวะ มีเล่นคอมด้วยปะ อยากเล่นเคาน์เตอร์ อยากเล่นวาโล อุ้ยเสียงประตูแม่งน่ากลัวอยู่นะ โอ้ยโทรมาแล้วโทรมาแล้วไหนวะเฮ้ยสรุปกูเป็นคนแก่หรือเป็นใครเนี่ย โอ้ได้ยินฉันหรือเปล่า เฮ้ยอย่างแรกในลองไปฝึกสแกนของสิ ได้เลยฮะ ง่ายๆกล้วยๆกดหนึ่งแล้วก็ พิมพ์ อ๋อนี่ไงเจอแล้วคุณลูกค้าสวัสดีฮะ เลเชมเซ เอ้ยไม่ใช่ผมอยู่ไหนฮะผมอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหม สวัสดีครับเจอเลยครับ ปิ้งปอง โอ้โหคุณลูกค้าแหมท่าวางของนี่แบบ ท่าวางของคุณลูกค้านี่มันเด็ดเดี่ยวมากอะผมชอบนะ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บอ่าอาริโกโตโกเซมัสเดี๋ยวผมเดินไปส่งปะอุ้ยเดี๋ยวเขาก็สอนนะโอเคนะอัน เชี่ย เรามีแฉลงอ่ะ มีแฉลงไปทำไมวะ ฮะ ถามว่าเรามีแฉลงไปทำไม โอ้ เอ๊นั่นใช่เป้าหมายเราหรือเปล่านะเออผมว่า ทำไมผมเปลี่ยนเป็นอันอื่นไม่ได้วะ โอ้สวัสดีคุณลูกค้าเชิญเลยผม ผมผม นี่ให้กู นี่รู้ไหมว่านี่ถิ่นใครฮะน้อง รู้เปล่าว่าที่นี่ใครคุมฮะ แกคิดแกจะสู้ฉันได้งั้นเหรอแกเห็นที่มือแกไหม มันก็แค่บุหรี่ มันก็แค่บุหรี่มันสู้แฉลงไม่ได้หรอกไอ้ไอ้น้องชาย อืมซ้ำศพซ้ำศพ โอ้ดูเหมือนน่าจะเคลียร์ปัญหาได้อย่างราบรื่นนะ มีอะไรหรือใครมาทำเรื่องแย่ๆก็ จัดการด้วยแฉลงซะ แล้วแฉลงจะตอบโจทย์ทุกอย่าง โอเค ผู้จัดการแม่งซาเวดโอสแกน อุ้ย <laughs> Assassin's Creed เหรอ เดี๋ยวก่อน เกมอะไรวะเนี่ย ผมจะมาขายของผมเป็นเออ ผมเป็นคนจีนนะอ้วเป็นคงจีนอ้วจะมา เปิดร้านเออร้านอะไรร้านไอเอกอิลเวนนะเจอผืนหมอนใบอะและไอ้เฮียนั่นมันทำอะไร เฮ้ยบุหรี่ก็เรื่องของบุหรี่ดิ เออมาสูบตรงนี้มันสูบไม่ได้ไอ้หนุ่มหัวทองเป็นยองใย โอ้แม่งเอ้ยพูดสับคนแก่ โอ้ยเอาแหละผมไม่เป็นเอ่อ ผู้ชายที่แบบว่าใส่สูทเพื่อเดินมาทำงาน part time อีกต่อไป ผมได้ทำงาน part time มาแล้วเป็นเวลา สามสิบปี เสียงมันก็เปลี่ยนไปบ้างขออภัย แต่ถึงยังไงหน้าร้านก็ยังเหมือนเดิม สวัสดีครับเจ โอ้เจนี่เป็นคนดีเข้าร้านมาได้ ว่าไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครใครสแกนแป๊บ สแกนเออสแกนเออ ใครหนอ ไหนวะ ใครอะใครมาเล่นหูเล่นตา โอ้ยเอาละผมผมคิดตังค์คิดตังค์ ตังคิดตังตูด ตูด อุ้ยเอ้ย ตูดไปได้ฮะคุณลูกค้า หัวใจทำเหี้ยเลย เปิดหน้าด้วยทีหลังจะมาซื้อของอะไรอะ ไอ้หนู มันกดหยุดยังไงอะ ไอ้หนูทำไรอะ หนูทำไรอะเมื่อกี้แอบเขี่ยดินใส่ร้านเหรอ เขาห้ามเอารองเท้าเข้ามาใส่ในร้าน เข้าใจปะ เฮ้ยมันมีคนแบบ มันมีคนแอบทำไม่ดีไม่ร้ายกับร้านผมวะ ใครวะ อย่าให้รู้นะ Delicious แอบกินขนมได้ยังไงไปจ่ายตังก่อน บอกอีกทีแล้วไปจ่ายตังค์อืมฟาดก้นไปอีกทีนึง แม่เดี๋ยวลากศพไปหลังร้านนะ เฮ้ย คนสมัยนี้นี่มัน โอ้สวัสดีคุณผู้หญิง โอ้อุ่นดีจังเนาะ แม่ทางขาซะอาจจะอุ่นนะอีเวน ออกไป โอ้โหแม่ <laughs> ตีลังกาใส่กูอีก โอ้ยทำไมคนสมัยนี้มันเอ๊ะอะไรนั่นนะอ๋อนั่นมัน ทำไรไอ้หนุ่ม อ้าวอยู่อยู่ในร้านนี่หว่า แป๊บนึงใจเย็นๆคนเยอะแล้ว นี่ก็ส่องจังเลย ส่องตั้งแต่สามปีที่แล้วแล้ว โหล ดี ไปไหน ไออะ I feel hat ที่มันเหมือนบ้านฉันเลยอะฉันอยากอยู่ที่นี่แต่นี่มันร้านขายของไอ้เวน โอ้ยจะได้ขายไหมเนี่ยแต่ละวัน เดี๋ยวแล้วมันสแกนคนแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าใครมันดีหรือไม่ดีวะ มันก็ตัวเหลืองเหมือนกันหมดเลยเนี่ยมาทำอะไรรดน้ำก็ไม่เอากระถางรดมาดีๆแล้ว โอ้ยแต่ละคน แป๊บนึง ขายของ เอ๊ะโอ้ลุงแม่งนะ ลุงแม่งน่าเป็นโจรมากเลย ใครเขาให้หยิบดีๆเราหยิบดีๆ ของมันก็อยู่ตรงนู้นน่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยใครแม่งอยู่บนเชลฟ์แป๊บนึงนะ นึงนะลุงลุงแป๊บนึงแป๊บนึง หมั่นไส้แล้ววะ ลุงแป๊บนึงเอาไหนอะ โอ้ ลุงเออโอเค มึง โอ้โห เพื่อนกันใช่ไหม มึงที่หลังมึง บอกเพื่อนมึงด้วยว่าอย่าไปนอนตรงนั้น อืม ทางหนูเดิน โอ้โห ร้านเช่นนี้แม่ง ทุลักทุเลจริงๆกูไม่รู้มึงเป็นใครแต่มึงตัวเหลืองมาเชียว อะไรคิดตังคิดตังคิดตัง โอ้น้ำส้มโคราโอ้ย โอ้กระดาษของขวัญอ้าวนี่โคราโอเคเจ๊ เจ๊มันมีคนมาอีกแล้วเจ๊เจ๊วางดีๆนะโอเค แม่ร้านเรานี่มัน ใครวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ จะเป็นนักกีฬามืออาชีพก็เลยมาฝึกตีลังกา แต่ว่าข้างหลานกูเนี่ยนะ แม่ ดีฮะ อ้าวอ้าวคิดตังคิดตัง จะไปเฮียอุ้ยขนมอะไรอะน่าอร่อยเหมือนเลอะ เดี๋ยวนะ อีกแล้วเหรอ อุ้ย อุ้ยทุบดิแตกปะแตกปะ หัวมือแตกไหม โอ้ยเหนื่อยจริงๆวางดีๆทีหลังอะ มาใหม่วางดีๆ ดีเจ๊ โหวางแบบวางแบบแรปอยู่ ถ้าวางแบบว่า โคตรเฟี้ยวเลยเจ๊ เอาละ แม่ อร่อยไหมลุง อร่อยไหมมากินอะไรอะลุง โอ้ทำข้าวผัดเหรอ แม่น่าอร่อย หอมมาเชียวอืมหอมมาเชียว โอ้ยไหวไหมเนี่ย อดออดแอดแอด โอ้ยให้ผมไปส่งไหมอืมกลับสวรรค์ไปซะ จะได้แบบเดินคล่องๆนะบนสวรรค์น่าจะดี โอ้วันนี้ไม่วันนี้ไม่มาขโมยของเหรอไม่ปีนเกลียวแล้วนะเราแหม ทำตัวเป็นเด็กดี ใครมันทำอะไรอีกแล้ววะ แอบเอาไปคิดตังก่อน เอาคิดตัง แม่งจกต่อหน้าต่อตา ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ กูยังไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปเลย นี่มีใครไหม วิทำเหี้ยอะไรตรงนี้ไม่ไปวิทที่บ้านแล้ว โอ้ยโอ้ยทำไรลูกเอ้ย ฮะ เอาเคาะไปต้นไม้ไม่หักมึงก็ยังจะเคาะอีกมันเป็นต้นไม้เจเปกเขาทำเป็นภาพไฟล์ให้เกมมันน่าเล่น อืม โอ้โอเคโอเคเอาละเอาละ วันนี้ผมจะรอด โอ้ยนี่มัน เกิดอะไรขึ้นโอเคขอบคุณมากฮะ เราเว้ยจะจบวันหรือยัง กูเหนื่อยแล้ว กูเลยแก่แล้วกูก็ยังต้องมานั่งดูอะไรอย่างนี้อืม อุ้ย โอ้ you are superhero อยู่หัวแตกได้บ่ โอ้ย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 อะไรมึงฟาดใครมึงฟาดดีๆ นะ โอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ย ขับรถโอ้โหไอ้เชี่ยไม้อันนี้มันวิเศษจริงว่ะ ไม้นี้มันวิเศษจริงบุหรี่รอบที่สี่และเอเวน กี่ตัง โอ้ยขอโทษทีนะลูกค้าพอดีเออร้านผมมัน อ่า สภาพร้านมันดู โอเค เพราะผมถ้าผมเห็นท่าเจ๊แบบว่าเจ๊วางของแบบเอออันนั้นผมก็ดีใจแล้ว อืม หนึ่งนะ โอ้โหข้าวปั้นสองอันนะขอให้เป็นวันที่ดีนะเจ๊ เออมันมีใครมาทำส่งติงอะไรกับร้านผมอีกแล้วเนี่ยหืม Who are you? I don't care but I want to ตีมึงเนี่ยแหละด้วยแฉลง อืม เฮ้ยอะไรอะ Like play baseball คว้ามาดีเออเข้ามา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  เข้ามา ฮือเอ้ยเป็นไงโฮมรันโฮมรัน เฮ้ยหนู ตัวจิ๊ดเดียวเหรอ โอ้โห what the what อ้าวตีไม่ได้ อืม อืมเป็นไงเป็นไง ทีหลังนะอย่ามาขยายร่างกับร้านนะ แม่ โอ้ยร้านนี้มันเป็นไงบ้างเนี่ย อีกแล้วอีกแล้วแม่งวิ่งมาว้าวอีกแล้ว วิ่งไปทำไร ไอ้หนูไอ้หนูวิ่งไล่จับกูชนะไงกูชนะกูชนะ มีแฉลง เฮ้ย เหนื่อยปะ coming through เฮ้ยไอ้หนู ใจเย็น แบกอะไรมาลุง แบกอะไรมา เฮ้ยนี่มันร้านขายของชำหรือหรือหรือซ่องโจรวะเนี่ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งร้านเสร็จแล้วเออตั้งเปียโนเสร็จแล้วเล่นให้ลุงฟังด้วยนะ ลุงอยากได้ยินเสียงดนตรีบ้างอะ รีบๆตั้งเหรอ เฮ้ย welcome ก็เฮียแล้วไอ้สัตว์กูพนักงาน เฮ้ยทำไรอะอุ้ยแอบดูหนังโป๊เหรอไม่บอกกูอะทีหลังก็บอกกูด้วยกูจะได้เข้าไปดูด้วย พอจังเลยอะโอ้ย โอ้ยลุงสี่สิบแล้วลุงคิดถึง เรื่องราวที่ผ่านมาลุงก็มีเออครอบครัวที่ดีลุงมีลูกลุง ลูกลุงไม่สนใจลุงเลยแต่สุดท้ายลุงก็ มีชีวิตต่อไปลุงจะพยายามใช้ชีวิต ดีๆนะ ไอเด็กเหี้ย เฮ้ย จูออนอ้ายจูออนไอ้เหี้ย เฮ้ยเพนกวินน่ารักเพนกวินเออผมชอบสัตว์แต่ผมไม่ตีหรอก โอ้เจ๊มันไหมเจ๊แอโรบิก เออเออไปไปโยกโยกเอ๊ะอืมหันก้นมาให้ตีก็เสร็จกู เออหวัดดี อุ้ยน่ารักดูดิ ต้วมเตี้ยมมาเชียวนะผมไม่ฟาดหรอกผมไม่ฟาดหรอก โอ้จะเป็นมิตร เอาละ วางดีๆนะตกกูต่อยโอเค แม่อุ้ยทำท่าเขินด้วยอ่ะไม่เป็นไร คนกันเองคนกันเองนะและไอ้เฮียนั่นกระจกนี่มึงอายุเท่ากูนะมึงฟังดีๆนะเราแก่จนหนังเหี่ยวหมดละ นะเราก็ควรมีสัมมาคารวะไม่ใช่แบบ จ้วงเอาจ้วงเอาเนี่ยแม่ กินจนนมยานหมดเลยไอ้เฮีย อุ้ยน่ารัก โอ้ยน่ารักยังเลย แม่อยากให้ร้านตาเป็นอย่างนี้บ้างอะ น่ารัก อ้าวแล้วเอาเข้ากล่องกูไปทำเหี้ยอะไรอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอ๋อมันคงดีเหรอ โอ้ยโอ้ยเชี่ยเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นช่วยผมด้วยทุกคน อุ่นไหม ระวังลวกไข่นะลุง ออนเซนโอ้ยแล้วใครกดจริง ใครบอกให้มึงมาอ่านหนังสือตรงนี้ ไม่จ่ายใช่ไหม ไม่จ่ายตังค์มึงโดนนะ ไม่จ่ายตังค์มึงโดน อ้าวแล้วทำไมกูว่าอุ๊ย โทษทีลูกค้าผมผมไม่ได้ตั้งใจผม ผมจะ ฟาดไม่ได้ช่างแม่งไม่เป็นไรน่ารักซะเปล่าโอ้สวัสดีคุณลูกค้า แก้มไปทำอะไรมา มีรอยจ้ำอ่ะ ไปทำอะไรมา ฮะ เอาไม่ตอบเหรอ ไม่ตอบเหรอจะตอบดีๆหรือตอบด้วยน้ำตา ถามว่าจะตอบดีๆหรือตอบด้วยน้ำตาแม่อยากมีรอยจ้ำอีกสักอัน โอ้ยลุงทำข้าวผัดเหรอทีหลังก็บอกกูด้วยกูจะได้มาฟาดมึงต่อ เอาไอ้หัวเขียวสวัสดีรักน้ำรักปลากูไม่รักมึงไอ้เวร โอ้ย มาทำอะไรผมอยากเห็นลุงอะ โอ้ยกูไม่ชอบบุหรี่กูแก่แล้วเป็นมะเร็งปอดไอ้สัส โอ้ยมาทำอะไรอะ ยกเขาเหรอ อันไหนลองดูดิ โอ้โหมึงยกเกินไปแล้วไอ้เหี้ยกูคิดว่าจะยกสองสามอัน ล่อยกทั้งเชลฟ์เลยไอ้สัส แล้วเอาเชลฟ์กูคืนมา ทำเหี้ยอะไรดื่มน้ำบอกกูด้วย สวัสดีครับคุณชายเออคุณจา โอ้ โอ้ manager ในที่สุดก็มาสักที โอ้พอดีผมทำงานจนแก่ไปแล้วอ่ะเออ เออผมสอขอโทษด้วยสำหรับเอ่อวันที่ผ่านมานะ อืมความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะคุณทำดีแล้ว นะ ให้กูพักเถอะ โอ้โหแม่งยิ้มซะแบบ ลุง ทำไมลุงยิ้มได้หน้าส้นตีนอย่างเงี้ย ลุง มึงจะซี่ตูดกูเหรอ โอ้ Yeah I did it bro Wow Yeah งาน part time ของผม จบแล้วไอ้เหี้ย end game แล้วเหรอกูซื้อมาตั้งร้อยกว่าบาทฮัลโหล เฮ้ย ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยชิบหายแล้ว แหมน่ารักซะจริงทำกูปวดหัวไอ้เวร